รับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัมภะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขีทิ ขายุโก ภวะอภิวันทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมม วันทันติอายุวันโน สุขัง พลังก็ขอให้คุณโยมและครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ
จ้ะ